ทุกคนเห็นชุดผมปะคือแบบมันทองอ่ะมันเหลืองอลามแบบ เมื่อความทองมาเยือนแบบนี้นะครับปืนใหม่ skin ใหม่ก็ต้องสีทองครับนี่คือ skin ปืนของ MK นะเป็น skin ปืนที่โคตรทองครับแล้วก็โอ้โหคือแบบ คือเวลอันนี้เวลหนึ่งนะอันนี้คือเวลหนึ่งที่ทุกคนเห็นนะครับส่วนนี้คือเวลสูงสุดนะครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเอาไปใส่กับชุดที่ผมมีอยู่แบบตอนเนี้ยคือแบบ โอ้แล้ววันนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizard Gaming มาถึง 10,000 UC เลยนั่นเองนะครับหรือว่าประมาณ 3,500 ประมาณนี้นะครับผมเพื่อจะมาสุ่ม skin ปืนนี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจ Wizard กันด้วยนะครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้นะในเซ็ตก็จะมีทางด้านของระเบิดไฟมีทางด้านของ skin ร่มชูชีพนะครับ skin หน้ากาก skin ชุดนะครับแล้วก็มี material นั่นเองมาเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับครั้งละ540 UC นะครับผมเริ่มต้นกันที่10กล่องแรกครับไป <laughs> ทุกคนมองเห็นด้านบนไหมครับมันจะเขียนว่าเติมแถบสถานะให้เต็มเพื่อรับไอเทมเพิ่มนั่นเองคือถ้าเกิดเราสุ่มครบ5ครั้งหรือว่า50กล่องเนี่ยเราจะสามารถมีโอกาสลุ้นไอเทมพิเศษได้นั่นเองนะครับไอเทมพิเศษเนี่ยก็จะมีทางด้านของ skin ปืน material แล้วก็ทางด้านของกระป๋องสีนั่นเองนะครับต่อไปครับกล่องที่20ครับ10กล่องแรก เกลือล้วนๆ จริงๆกล่องนี้ครับเป็นกล่องที่ออกง่ายที่สุดแล้วในเกมนะพูดง่ายๆคือมันออกง่ายมาก What พูดยังไม่ทันจบประโยคเลย20กล่องพอดีเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้หรือประมาณ 1,000 UC เท่านั้นครับสำหรับ skin ปืนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกสัก3รอบหรือว่า30กล่องนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้มันครบแถบสถานะนะ20กล่องเป๊ะๆเลยครับเป๊ะเลยอ่ะไม่มีขาดไม่มีเกินไม่มีเกินไปด้วยครับ คืออะไรกันอุ้ย skin ล่มโผล่มาครับ1ชิ้นนะต่อไปครับ40กล่อง อุ้ยของจริงนะอันนี้ของจริงครับใครอยากจะไปจัดการก็อย่าลืม ไปจัดการกันด้วย แล้วออกอีกโอ้ยเป็น skin ตัวหน้ากากผู้พิทักษ์ผืนป่าครับแล้วก็ตามด้วย skin Molotov ครับระเบิดไฟระเบิดขวดผู้พิทักษ์ผืนป่า ว้าวต้องลองดูว่าครบ100กล่องแล้วเราจะได้อะไรอีกนะครับ ปั๊บเข้ามาใครขอเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาโอเครอบนี้เกลือนะครับเราจะเปิดกล่องนะครับมันจะกระพริบละเห็นไหมมันเต็มแล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับมันจะมีโอกาสลุ้น3อย่างนี้นะดวงดีก็จะได้เป็น skin ปืนนะครับ แต่ว่าอุ้ย Material ครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าเราอัปเกรดได้ไปถึงเลเวลไหนนะครับสำหรับปืนนี้นั่นเองที่เราเพิ่งได้กันมาสำหรับปืนนี้ผมอัปเกรดไปได้แค่ประมาณ2เลเวลนะครับก็คือตัวนี้นะครับอัปเกรดมาก่อนเลยเป็น skin เวลายิงได้จะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นนะครับอัปเกรดมานี่เลยอัปเกรดไปเลยครับแล้วก็อีกอันนึงขั้นหนึ่งครับเป็นรูปร่างขั้นสูงนะแบบนี้ครับส่วน kill feed เนี่ยกับขั้นสุดท้ายต้องใช้ 5 ชิ้นนะซึ่งผมขาด 4 ชิ้นไม่พอนั่นเองนะครับผมเราจะยังไม่เอาไปกันต่อนะเพราะว่าค่อยๆสะสมไปนะครับตอนนี้ก็สวยแล้วแหละนะครับอาจจะไม่มี kill feed แต่ว่าพอเอามาใส่กับชุดทองที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่าเป็นชุดทองที่มันขาดไม่ได้จริงๆก็คือต้องมาลองดูครับว่ามันจะ คือชุดที่ผมใส่อยู่นี่คือชุด RP นะครับไม่ใช่ชุดพิเศษอะไรเลยชุดนี้ประมาณ800 UC เท่านั้นคุณเติม RP คุณได้ชุดนี้ไปเลยครับเราต้องทำภารกิจเลเวล50นะแล้วก็ skin ปืนครับคือ มันเต็มคาบเนาะไปเดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมดการเก็บ rank กันต่อนะครับคนหนอ
ปุ้งปังปุ้งปังอ่ะเดี๋ยวผมลงตึกนี้เช็คให้ดู
หนูแอบดูไลฟ์พี่ฝนอยู่ก่อน stream หนูกินข้าวไปดูไปหนูเลยรู้ว่าพี่จะกด มันพูดว่าอะไรบ้าง
จริงเหรอ อ๋อ
เฮีย นาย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 เป็นคนทำ เคยปืนปะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
เอ้า
มันถามด้วยว่า พวกพี่อยู่ไหน
มันเดินมาแล้วมันจะเอาแล้ว
ฮะ
ไปแพ้แบบรถแล้ว
ให้ไปดักให้ไปดักเขาไหม
ครับเก่งมากครับ
พี่ฝนออกมาได้ไหม
ผมต้องเลิกหาไม่ได้ ไม่
เฮ้ย
เกินไปไร
บักกรีมาบักกรีมาบักกรีมามาเก็บไอ้ดอกมาเก็บไอ้ดอก
มีรถบักกี้ พี่พี่ โอ้โหยังเจ็บ
เก่งไปนึงเราไปปิดมันได้นะมันตัวเดียวนะครับเราไป3คนไปเราไปปิดมันไหมเดี๋ยวมันเรียกพวกนะเออเดี๋ยวมันเรียกพวกนะ
ไปด้วยกันดิถ้าจะไปเออ
ถูกปะ
เออไปสามคนด
คือเดี๋ยวพี่นำแล้วพวกเราซ้อนพี่3 คนโอเคไหม
ิ ไป สอนเลยสอน
เออ
สอง
ไว
คือ
คน
เลย
แบบซ้อนเลยคือ
แบบยิงไวเลยเออแบบ
ตามพี่เลยอ่ะ
26 คนเลยนะ
ทุบเลย
26 คนเลยนะ
เจอ
รีเฟกเร็วรีเฟก
เออ
รีเฟกแบบเร็วเลยพี่
เขาอาจจะหมายถึงเที่ยงที่แล้วหรือเปล่าเที่ยงที่ผ่าน เออ เถียงไม่ออกแล้วอ่ะ ไม่เถียงละ
เลิกครบ
เออ
อุ้ยมี
เฮ้ย
เฮ้ย
คนมา
มาพี่ฝนมีคนชิด ชิดแล้วพี่ชิดแล้วพี่ขอเนินนี้ได้ไหม
ขอนอนนี่ได้ไหม
แป๊บนึง
นอนที่ไหนโรงแรมเหรอ
ขอนอนได้ไหม
เฮ้ยเราดัน
พี่ฝนระวังระวัง
เดินกัดล้อแล้ว
ตกตายไป
มีตัวหนึ่งค่ะพี่
ตายไป
พี่คะ พี่คะ
คะ
มีตัวหนึ่งค่ะกำลังกระโดดพยายามขึ้นอยู่ค่ะพี่
โอเคอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปโดนยิงโดนยิงโดนยิง
มันพยายามขึ้นอยู่ค่ะแต่มันไม่ได้ ไม่ไปไม่ไปค่ะหนูยิงตัวไกลเฉยๆค่ะพี่
ใช่ต้องยิงตัวไกลก่อน สวยครับขนุน
ตัวไกลเนาะค่ะตัวไกลเนาะค่ะ
สวยมากครับสวยมากครับสวยมากๆสวยจริงๆสวยสวยเลยสวยเลยเฮ้ยมันจะขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่ มันมีตัวล่างนะพี่แพร
รู้ตัวค่ะ
เฮ้ยมันขึ้นฝั่งนู้นมันขึ้นฝั่งนู้นมา
แพรมาดันตรงนี้ได้ไหมแพรดันตรงนี้ได้ไหมเฮ้ย
Marked a location.
อุ้ย
แพรไปช่วยเขาหน่อย เอ้ยขึ้นคิวแล้วตัว F F M A B อ่ะมีแพรโชว์น้อย
อยู่พี่ตัวหนึ่งกอซ่าพี่ตัวหนึ่งกอซ่าเล่นก่อนเล่นก่อนชิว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 
แพ้จับแพ้จับ
ชิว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 
3 วิพี่2 วิ
จะเสร็จแล้ว
รอได้รอได้รอได้มันยังไม่เข้ารอได้เลย
แพรรอแพรพี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รอได้เลยพันยาก่อนพันยาก่อน
พี่ไปทางนู้นหนูเดินดักตรงนี้
ไม่ไปด้วยกันไปด้วยไกลไปด้วยกัน
หนูไม่ได้ตาย
แพ้เข้าให้
ไปด้วยไกลไปด้วยกันไปด้วยไกลหนุนไปด้วยกันด้วยไกล
คนเดียวได้ โอเค
แพ้เข้าให้
มันมาทางนู้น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  มันพยายามไม่ต้องแล้วพี่
สักทางเถอะสักทางเถอะขอร้อง
รู้แล้วมันไปไม่ได้มันเพื่อนมันซ้ำอยู่
มาทางนี้
หนูไปให้หนูไปให้
มา
นี่ไง
ไปไป แพ้เราไว้ก่อนแพ้ พี่แพ้ตาย
เออ กวนในไม่น่าใช่ในเกมว่าความจริงน่าจะตายแล้ว ขาดอากาศหายใจ
เฮ้ยมาใส่แม็กว่ะเอาอีกขออีกจังหวะหนึ่งได้ไหม
ไม่เอาละไม่เอาละกลับละกูกลับละหนุนกลับละ
เออ
พี่เข้ากันไม่จริงอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงตาย
จริงเข้าจริง
หนุนมาละ
ข้างล่างพี่ข้างล่างล่างนี้พี่ล่างนี้
อุ้ยสุดยอดไปเลย
เหลือเราแค่2 คนเองนะทั้งนั้นนะ อุ้ย นี่ไงล่ะทำให้ซะ มีเหรอ อุ้ยหมดทีมเรามันโคตรโหดว่ะ
ได้ได้
หนุนขับรถตามมานะถ้าผมไปแบบว่า
โอ้ยไปด้วยดีพี่โฟนใจไหน
หนุนเอารถสี่ไปไงหนุนรถสี่ไม่ใช่เหรอ
นุ่นมีตอนไหนนุ่นมีตอนไหน
เอาตรงเนินไงตรงเนินไงตรงเนินอ่ะมีรถสี่อยู่
ไม่ครบตีหรอกสอง
ตรงนี้หนึ่งตัว
สอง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 
Marked a location.
อุ้ยไม่น็อกเอ้าไอ้เหี้ยยิงตัว
เออ โอ้ยตาย
ใช่ครับใช่ ผมคิดอย่างนั้นแหละ
ถ้ามันมาเล่นตรงเนี้ยเราก็โดนไหมอ่ะ
Marked a location.
โอ้ถ้ามันขึ้นไปข้างบนคือ
ตูดอะเหมือนจะเปิดตูดเลยอะ
ก็จบละ
เปิดใจสาวแต่ดิ อุ้ยมีตัวไกลด้วยมีตัวค้ำมีตัวค้ำ
3 ตัวครบแล้วถนนบ้านขวา1ตัวข้างบน
อยู่ให้ เออ
สวย
แล้วพี่หนูพยายามซ้ำให้ ทุบว่ะ ทุบว่ะ
อ้าวเหลือบ้านสอง
โอ้ยสุดยอดพี่ฝนหนูมีระเบิดให้ เหลือบนนี้สองพี่
Watch out!
บนนี้สอง ไม่รู้มันอ๋อยังอยู่ยังอยู่ อยู่ข้างบนนั่นแหละ หนูจะซ้ำหนูจะซ้ำ
จะซ้ำเหรออ้าวซ้ำได้ด้วย
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เอ้า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอาแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
อันนี้หนูไม่เห็นตำแหน่งจริง หนูขออยู่ตรงนี้แล้วกัน
ครับ
หนูได้ยินเสียงมันว่ายน้ำ
ให้ชุบผม
<laughs>
โอ้
อะไรวะแพ้มันแพ้เราได้ไง วะ
We are number one.
มันไม่น่าแพ้เรานะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ก็ตัวค้ำมันน็อกไงแล้วมันก็เลยไปชุบ
ตัวคำน็อกโดนระเบิดผมอีก ไม่จริงๆมันปิดผมได้ตั้งแต่แรกแล้วไม่มัน
โอ้โห ลูกโป้ไข่นัดเดียวเอง
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ